สวัสดีครับทุกคน หากคุณเลี้ยงสุนัขและเคยเจอปัญหาที่เขากระโดดใส่คุณหรือแขกที่มาบ้าน คุณอาจรู้สึกว่านี่เป็นปัญหาที่น่าหงุดหงิด วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีแก้ไขปัญหานี้ด้วยเทคนิคง่ายๆที่ใครก็ทำได้ เรามาเข้าใจกันก่อนว่าทำไมสุนัขถึงกระโดดใส่คน การกระโดดใส่ส่วนใหญ่มาจากความตื่นเต้น ความดีใจ หรือการต้องการความสนใจ เช่นเมื่อคุณกลับมาบ้านหลังจากออกไปข้างนอกนานๆ พวกเขาอาจแสดงออกด้วยการกระโดดใส่ เพราะอยากบอกว่า ฉันคิดถึงคุณ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่การดุหรือทำให้เขากลัว แต่เป็นการสอนพวกเขาว่ามีวิธีที่เหมาะสมกว่านี้ในการทักทาย ขั้นตอนแรกที่เราจะใช้คือ การเบี่ยงเบนความสนใจ หากคุณรู้ว่าสุนัขของคุณมักจะกระโดดเมื่อคุณกลับบ้าน ให้ลองเตรียมของเล่นหรือขนมไว้ล่วงหน้า เมื่อคุณเปิดประตูแทนที่จะยืนตรงให้ย่อตัวลงมาระดับเดียวกับเขา และมอบของเล่นหรือขนมที่เขาชอบ วิธีนี้ช่วยเปลี่ยนพฤติกรรมจากการกระโดดมาเป็นการรับสิ่งของอย่างสงบ การให้รางวัลเมื่อเขาทำพฤติกรรมที่เหมาะสม ช่วยให้เขาเรียนรู้ว่า สิ่งนี้คือวิธีที่ดีที่สุดในการทักทาย ขั้นตอนต่อไปคือ การใช้คำสั่งง่ายๆ เช่น นั่ง หรือ รอ เมื่อคุณเห็นสุนัขเริ่มมีท่าทีที่จะกระโดด ให้ยกมือขึ้น พร้อมพูดคำสั่ง นั่ง ด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง หากเขาทำตามคำสั่งอย่าลืมให้รางวัลทันที เช่นขนมหรือคำชม เช่น ดีมาก เพราะเป็นการเสริมแรงเชิงเชิงบวก ช่วยให้สุนัขเข้าใจว่าพฤติกรรมที่ดีนั้นมีผลลัพธ์ตามมาที่ดี ในกรณีที่มีแขกมาบ้าน ลองบอกแขกของคุณให้ช่วยฝึกพฤติกรรมนี้ โดยสั่งให้สุนัขนั่งก่อนที่แขกจะเข้ามาใกล้ และขอให้แขกเพิกเฉยต่อสุนัขจนกว่าเขาจะสงบ เมื่อสุนัขสงบลง แขกสามารถให้ความสนใจ เช่นการลูบหัวหรือพูดคุยกับเขาได้ นี่คือวิธีที่ช่วยให้เขาเข้าใจว่าการสงบลงจะได้รับความสนใจ หากสุนัขกระโดดใส่คุณโดยไม่ได้ตั้งใจ อย่าตอบสนองด้วยการพูดหรือผลักเขาเพราะสิ่งนี้อาจถูกมองว่าเป็นการตอบสนองในทางบวก สุนัขอาจจะเข้าใจว่าคุณกำลังเล่นด้วย ดังนั้นให้คุณเพิกเฉยโดยหันหลังให้สุนัข และรอจนกว่าเขาจะสงบ จากนั้นจึงหันกลับมาให้ความสนใจ นี่เป็นวิธีที่ช่วยให้สุนัขเรียนรู้ว่าการกระโดดไม่ได้ช่วยให้เขาได้รับความสนใจ อย่าลืมว่าการฝึกพฤติกรรมที่ดีต้องใช้เวลาและความอดทนครับ คุณต้องฝึกอย่างสม่ำเสมอ และให้รางวัลเมื่อเขาทำพฤติกรรมที่ถูกต้อง การสื่อสารที่ชัดเจนและการตอบสนองที่เหมาะสม จะช่วยให้สุนัขของคุณเรียนรู้ได้เร็วขึ้น การฝึกสุนัขให้หยุดกระโดดใส่คนไม่ใช่เรื่องยากครับ หากคุณเข้าใจพฤติกรรมของพวกเขาและใช้วิธีที่เหมาะสม อย่าลืมว่าสุนัขไม่ได้ตั้งใจทำให้คุณลำบากใจ พวกเขาแค่ต้องการความรักและความสนใจ ถ้าคุณอยากได้เคล็ดลับเพิ่มเติมอย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตาม WagglyTale แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ WagglyTale เพราะทุกการดูแล เริ่มต้นจากความเข้าใจ